ดูว่ามีกระดาษอะไรนะ มาดูทางฝั่งนี้ ลูกมันเขียนว่าแล็ปท็อปไว้ พลอยมาดูนี่ เต็มบ้านเลยนี่ มาดูข้างในนี่ ติดเต็มบ้านเลย แล็ปท็อปประท้วง protest ถูกเก็บ แล็ปท็อปหาย แม่ไม่ให้ใช้ ดีแล้ว ครีเอทีฟดีแล้ว ครีเอทีฟแล้ว ฮะ ดู มันติดทั่วบ้าน ไอ้นี่นี่ ไอ้นี่นี่ไม่ธรรมดาเนี่ย โตขึ้นนะ ฮะ ลูกแกนี่ไม่ธร รมดานี่
มันว่า protest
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 บ้าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาละ ฝึกฝึกกันดู ติดไปทั่ว ดีก็พยายามดี เอาเลย มันติดไปทั่ว ประท้วง ติดป้ายเขียนไปอีก ไป เอามันไปบนออฟฟิศก็ดี มีคอมอยู่ เอาไปได้ก็เอา นี่ นะครับ แล็ปท็อป ประท้วง เขียนประท้วงอยู่ทั่วบ้านนะครับ <laughs> ไอ้คน นี่ไอเดียมันดี ครีเอทีฟ มีความมุ่งมั่น เป็น NGO เปล่าวะเนี่ย ฮะ ดู มันเขียนไปทั่ว ดู ติด
I don't think she was worth it.
Yeah, no, I think she was. I worry that I don't have enough.
Right, okay, all right, that's enough, that's enough. Go on. That's
All right, heading back home from Catherine's, where we built a whole arena.